สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับดิ่ง ดิ่งเนี่ยเราดัดแปลงเอง ใช้เหล็กข้ออ้อย6 หุนนะฮะ ยาว 40 ซมนะฮะ เซนติเมตรนะฮะ ปลายเราก็จะเจีย ด้วยที่เจีย 4 นิ้ว เจียลักษณะแหลม เพราะตัวนี้เราจะวัด ให้ดิ่งมันทิ้งลักษณะสมมติเราจะปูกระเบื้องห้องน้ำเราเนี่ย หรือเราจะดิ่งเสาก็แล้วแต่นะฮะ เราก็จะเทียบเลย เทียบแล้วก็วัดจากเชือกเนี่ย เชือกเอ็นเนี่ย เวลานิ่งแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ นะดิ่งอันนี้เที่ยงตรงมากครับ แล้วบางทีเราไปใส่ลูกดิ่งใหญ่เนี่ย เวลาวัดผนังแล้วมัน ไม่ค่อยสะดวก วัดผนังห้องน้ำผนังล้มเท่าไหร่ เราจะตั้งหมุดได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญที่สุดครับ แล้วเราก็พอเรานิ่งเสร็จเราก็จะเริ่มวัดจากผนังเข้าไปเท่าไหร่สอบเข้าไปเท่าไหร่ ข้างบนเท่าไหร่ข้างล่างเท่าไหร่สี่ด้านเท่าไหร่ แล้วการเราเทเสาแบบเหมือนกัน ก็ใช้ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็เราเจีย ริมเนี่ยให้ลึก ให้บางแล้วก็เจาะ ด้วยสว่านตอกสว่าน หุนครึ่งก็ได้ครับเจาะแล้วก็เป็นที่ผูก ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะ เพราะว่าพวกปูกระเบื้องก็ทำกันไป คนละ 3-4 อัน ผมก็แนะนำเอาเหล็กให้ไปใช้ประโยชน์แทนที่เราจะทิ้งขว้างไปก็ การทำงานจะดีกับลูกดิ่งกลม เพราะเวลาเราปูกระเบื้องผนังนี่มันประชิดเลย เราสอบระยะได้ง่าย เพราะถ้าเผื่อเราไม่สอบระยะฉากตัวเนี้ยกระเบื้องมันก็จะ ไม่ได้เป็นแนวดิ่งตรง เวลาปูแต่ละด้านก็จะไม่สวยครับผมก็ได้นำเรียนสิ่งเป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ